วันนี้เราอยู่กับเจ้า Everest Platinum V หก วันนี้ลูกค้านะคะ เอามาจัดทรงโหลด สอง นิ้วนะคะ แล้วฟอร์ดรุ่งเจริญพัฒน์นวมินทร์เจ็ดสิบแปด นะคะ เปลี่ยนล้อเป็น Vage VF ศูนย์ สี่ SUV ยางเป็น Toyo Proxes ST สาม เป็นดอก HT ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนท่อด้วยนะ แต่ว่าคันนี้ยังไม่ได้ใส่เป็นท่อ JTC Titanium แล้วก็มีสเกิร์ตหลังด้วย ซึ่งถ้าใส่ท่อไปตอนนี้มันจะติดเบรกนะคะ เป็น Panamera 20Z สีเทาหยอดโลโก้สีแดงนะคะทำการ test กันแบบว่าหลายรอบมากหลายคนมาก ซึ่งทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ใครอยากได้แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็น สิบเจ็ด Z สิบแปด Z สิบเก้า Z ยี่สิบ Z ยี่สิบเอ็ด Z นะคะ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะเอารถไปส่งนะคะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ คืออันนี้เราใช้ เท้าเบรกแบบน้อยมากนะคะ ก็คือระยะเบรกสั้นมากนะคะอ่าเพจร้าน Hi-N Offroad ได้เลย หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง อ้าวไม่เอา <laughs> บอกเบอร์ผิด <laughs> เอาใหม่อ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับจ๊อบแจ๊บที่ร้าน Hi-N Offroad นะคะ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Everest Platinum V หก นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเนาะที่ล้อเดิมของโรงงานมาเป็นขอบ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็วันนี้ลูกค้านะคะ เอามาจัดทรงโหลด สอง นิ้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนช่วงล่าง เปลี่ยนเบรก เปลี่ยนล้อยาง รวมถึงเปลี่ยนท่อด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูทีละจุดกันเลยว่า แต่งอะไรไปบ้างนะคะ นี้เรากำลังจะเอา Everest Platinum V หก คันนี้นะคะ ไปส่งคืนให้กับโชว์รูมฟอร์ดรุ่งเจริญพัฒน์นวมินทร์เจ็ดสิบแปด นะคะ คันนี้เอามาแต่งช่วงล่างจัดเต็มมาก เดี๋ยวเราให้ดูทีละจุดกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนล้อเป็น Vage VF ศูนย์ สี่ SUV นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเงาขอบ ยี่สิบ กว้าง เก้า ออฟเซ็ตบวก สิบห้า นะคะ ยางเป็น Toyo Proxes ST สาม สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ ลายเนี่ยจะเป็นลายลูกศร ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ชอบความแบบว่าหนึบหนึบเกาะถนนแน่นๆ คันนี้นะคะ ใส่ไปเลยเป็นดอก HT คันนี้ก็เลยจะแบบว่าเบรกเนี่ยจะหนึบมาก ซึ่งเดี๋ยวเราจะ แนบคลิป ท้ายคลิปนี้นะคะ ให้ดูว่าเบรกมันหนึบขนาดไหนนะคะ ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนท่อด้วยนะ แต่ว่าคันนี้ยังไม่ได้ใส่เป็นท่อ JTC Titanium นะคะ ตอนนี้คือเขาจะต้องเอาไปแต่ง ชุดแต่งก่อนนะคะ ก็จะมีกันชนมีกระจังอะไรของเขานะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ แล้วก็มีสเกิร์ตหลังด้วย ซึ่งถ้าใส่ท่อไปตอนนี้มันจะติดนะคะ เราก็เลยให้โชว์รูมเนี่ยไปใส่ชุดแต่งให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราจะใส่ท่อไปให้นะคะ แล้วก็อีกอันนะคะ คันนี้ ไม่พูดไม่ได้นะคะ เบรกนะคะ เป็น Panamera ยี่สิบ Z สีเทาหยอดโลโก้สีแดงนะคะ ตัวนี้มาในส่วนของข้างหน้า หก pot ข้างหลัง สี่ pot แล้วก็จานหน้า สี่ร้อยสิบมิลลิเมตร จานหลัง สี่ร้อยมิลลิเมตร ตัวนี้มีเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะ ก็ทำการ test กันแบบว่าหลายรอบมากหลายคนมาก ซึ่งทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หนึบมากนะคะ ก็ถ้าเกิดพี่คนไหนสนใจนะคะ อยากจะได้แบบนี้นะคะ เตี้ยๆแบบนี้ หรือเขาเรียกกันว่าหมีดำปะอ่ะ ใครอยากได้แบบนี้สอบถามได้นะคะ ตอนนี้เบรกไม่ได้ติดได้แค่ฟอร์ดนะคะ ทุกคนเบรกสามารถติดได้กับรถทุกรุ่นเลยนะคะ มีให้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สิบเจ็ด Z สิบแปด Z สิบเก้า Z ยี่สิบ Z ยี่สิบเอ็ด Z นะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลาย แต่ว่าก็อยู่ที่ budget ของลูกค้านะคะ ว่าอยากได้แบบไหนสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะเอารถไปส่งนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บอกได้เลยว่ามันดีมากๆนะคะ การที่เปลี่ยนเบรกไปแล้วก็คือระยะเบรกสั้นลงจริง เดี๋ยวเราจะขึ้นไป test ให้ทุกคนดูนะคะว่าสั้นจริงไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ คืออันนี้เราใช้ เท้าเบรกแบบน้อยมากนะคะ ก็คือระยะเบรกสั้นมากนะคะ อ่ะก็ประมาณนี้เลยนะคะ อ่ะ อ่ะก็จะขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากท่านไหนสนใจอยากจะเปลี่ยนเบรกสามารถเปลี่ยนได้ทุกรุ่นนะ
โอ้โห โอ้โห อื้อหือ สุดยอด หนึบจัด โห เป็นไง อือหือ ยี่สิบแปดนะคะ